ขา
อันนี้
ดูท่า
อืม
เอาเข้ามาเอากดสั่งซื้อแล้วจ้ะมึงยังไม่ขาย
ก็
อร่อยไหม
พี่อาร์ตคนดูกลับมา130,000เลยอ่ะ
อุ้ยหรอขอบคุณครับ อยากให้ชิมอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ
ไม่แต่ว่าของพี่อาร์ตเอามาเท่าไหร่ก่อนตอนนี้
นี่ วันนี้บอกแล้ววันนี้ไม่เน้นขายของเน้นเข้าร่วม
อ่า
เอา
ใช่เข้าร่วมกับเจนนี่อย่างเดียวจ้ะ
รู้นะมึงดูอะไรกันอยู่อ่ะ หันไปทุกทีก็สายตาไม่ได้มองหน้าพี่อาร์ตเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออ
โอ้โห
มองสูงๆสิ
ขอจำเลย
อิ่มยังไอ้คำนึงไอ้คำ
นั่งเลยค่ะ
ขอบคุณครั
โอ้ย
บ อร่อยไหม
หมูสามตัวมันก็ไม่อิ่มค่ะพี่อาร์ตอีเนี่ย
เอาจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ดูบูลลี่หนูสิพี่อาร์ต
เดี๋ยวตบเลย
เฮ้ยพี่อาร์ต
เอามา พี่อาร์ตจ๋าวันนี้เอาอะไรมาให้ขายบ้างคะ
จ๋า
จ้ะ
วันนี้เราเอาเป็นซอสกะเพราสำเร็จรูปที่น้องเจนนี่กินเมื่อกี้เลย
เฮ้ย
จ้ะ
ใช่กะเพรา
ที่กินเมื่อกี้เลยรสชาตินิ่งมากๆรสชาตินิ่งมากๆนะครับใครที่เป็นเกี่ยวกับสายร้านค้านะฮะร้านค้าจับเวลายังนี่จับเวลายัง
ยังค่ะไม่
ยังค่ะ
ยังอ๋อ
รีบค่ะ
โอ้
โอเค
ไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบค่ะพี่อาร์ตทำเลยค่ะ
เรารีบเอาไม่รีบนะไม่รีบนะ
นาฬิกาไม่มีค่ะนาฬิกา
โอเค นาฬิกาไม่มีนะ
แบตหมดค่ะ
โอเคนะครับก็จริงๆเป็นเราทำหมูกรอบเป็นแบบนี้อยู่แล้วทำแบบเราก็เลยต่อยอดฮะก็คือทำเป็นซอสกะเพราแบบนี้นี่
เฮ้ยน่ากินมาก
แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบนี้นะฮะอร่อยไหม
อยู่กินจริงจังเลย
กินจริงจังนะอร่อยเป็นแบบนี้นะฮะเอามาให้แต่ก็มีซอสกระเทียมด้วยซอสกระเทียมเป็นแบบนี้คล้ายๆแบบนี้แต่ว่าเป็นลิตรเหมือนกันเป็นลิตรเหมือนกันนะฮะเป็นแบบนี้
รีวิวเลย
ใช่ อร่อยไหมเป็นเผ็ดกลางเผ็ด
อร่อยมาก
ก็
กลางเราบอกเป็นเผ็ดกลางนะเป็นเผ็ดกลาง
นี่ขออนุญาตเป็นคนดูนะทำออกมาจะได้แบบนี้เลย
นี่ ใครอยู่หอก็ทำได้นะใช้หม้อไฟฟ้าทำนี่คือเหมาะใช้หม้อไฟฟ้าทำเลย
โอ้โห
ใช่ แบบนี้
รายการของเราพรุ่งนี้ก็น่าจะออกไปไลฟ์ที่หน้าบ้านหน้าหมู่บ้านนะคะ
จริงเหรอ
<laughs> ล้อเล่นเราออกไปเรื่อยๆแล้วค่ะวันนี้
ได้เดี๋ยวลองดูจ้ะ
อ่ะพี่อาร์ตราคาโปรยังไงคะ
ปกติเราขายที่อื่นเนี่ยต้องมีเกือบ500แต่วันนี้เราที่บอกว่าเราเน้นเข้าร่วมแล้วก็จริงๆเราแอบกำไรน้อยนิดนึงเราก็เลยแบบมาจัดโปรให้เหลือ345
จ้ะ
บาท
โอ้โหถูกมาก
ใช่เหลือ 345 บาท
แก3 4 5อะไรน่ากินจ้าอะไรน่ากิน
ใช่ ครับผมเหลือ 345 บาทกดได้เลยนะฮะ
จ้าเป็นไปไม่ได้หรอกเนาะที่จะกดเพราะหลอกกดเพราะอาหารแหละ
ใช่นะจริงๆเรามีที่บอกว่าเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบยังไงก็อยากให้ชิมอยากให้ชิมอยากให้ชิมเพราะว่าเราจริงเรายังไม่ได้ลงสื่ออะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่า
อ่า
เห็นน้องเจนนี่เทศกาลเจนนี่ก็ต้องมานะ
ขอบคุณนะคะ
ยังไงก็ต้องมานะยังไงก็ต้องมานะใครไม่มานี่เชยนะ
คือแบบ ดีใจมากที่ทางพี่อาร์ตหมูกรอบมานะคะพวกเราก็เลยซื้อบ้านนี้ไว้ต้อนรับพี่อาร์ตเลยใช่ค่ะ
จริงเหรอ อยู่แล้วพี่อยู่ห้องไหนอะ
ห้องหนูสิคะ
ห้องหนูนะ อะไรนะ อะไรนะ
<laughs> ไม่มีอะไรค่ะ
อะไรนะ
ก็บอกว่าแน่นมากค่ะหมูกรอบหมูกรอบขาวมาก
แน่นมากค่ะ อะไรอ่ะ
กินหมด
<laughs> อุ้ย
โอ้ย
หม้อแล้วนะ
ตอนนี้ฮอตพันบ้านแล้วดูที่ยืนยันกันเท่าไหร่
อะไรอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
ไม่ยังไม่ทันขายเลยโปรยังไม่ทันพูดเลยมึง
ไอ้พวกบ้าผู้ชาย ฮอตพันแล้วมึง
ตายแล้วกูบอกเลยอย่าเกิดมาเป็นผู้หญิงเถอะเราอ่ะ
เห็นไหม
หนึ่งถุงอ่ะใช้ได้30 ถึง 40 จานก็ตก
ใช่
อ่า
จานหนึ่งก็ตกที่ประมาณแบบอุ้ย300ค่ะ
ถูกมากประมาณไม่ถึง20 บาทต่อจานอ่ะไม่ถึง
โอ้โห ทำกับข้าวที่บ้านมันถูกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ถูกมากแล้วก็ที่บอกว่าแล้วก็ใครที่สนใจอยากสร้างอาชีพอยากอะไรอย่างเงี้ยเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทำได้เพราะว่ารสชาตินิ่งมาก